ช็อกวงการคู่รักพระนางชื่อดัง ตัดสินใจลดสถานะปิดฉากรัก แปด ปี รักมาราธอน แปด ปี จบแล้ว เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน เมื่อล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน กรีน อัษฎาพร ได้ออกมาประกาศลดสถานะธันวาผ่านอินสตาแกรมว่า เราสองคนก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานและคิดว่าจะทำยังไงดี และเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า เราอยากออกไปค้นหาความฝันเป้าหมายของตนเอง อยากเดินเส้นทางของเราเอง ที่เราตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เราก็เลยตกลงกันอย่างมีเหตุผลว่า เราขอลดสถานะเป็นเพื่อนเป็นคนที่หวังดีต่อกันและกัน ให้เป็นความรู้สึกที่ดีแบบนี้ต่อไป ซึ่งเราทั้งสองคนก็เห็นด้วย ใช้เหตุผลในการมานั่งคุยกันและได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากนี้เราก็จะไปใช้ชีวิตในเส้นทางที่เราและเขากำลังดำเนินการอยู่และเราก็ยังรักและให้กำลังใจกันและกัน ในทุกๆสถานการณ์และขอให้เขาประสบความสำเร็จในทุกๆพื้นที่ที่เขาจะทำหรือจะไป ขอบคุณความรักที่ทำให้เราได้เติบโตและได้เรียนรู้อะไรด้วยกันมาตลอด แปด ปี หลังจากนี้เราขอให้เธอมีความสุขรักและเป็นห่วงตลอดไป สามจุดห้าศูนย์ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ สองพันยี่สิบสาม ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ